ข้างหลัง
เอ้าคุณหนึ่งก็โดนเหรอเอ้าคุณหนึ่งก็โดนเหรอ
ข้างไหนพี่บอล
โดนดิมันโดนมันมีสามตัว
ในในบ้านครับในบ้านสีแดงในบ้านสีแดง
เนี่ยในบ้านหน้าพี่เนี่ยตัวนึง
มาแล้วมาหาคุณหนึ่งแล้วมาหาคุณหนึ่งแล้วคุณหนึ่งแล้วมาหาคุณหนึ่งแล้ว
ออกมาแล้วเนี่ยข้างอยู่แล้ว มาแล้วมาหา
น็อตน็อตเห็นไหมข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยพี่บอล
อุ้ยอุ้ย
มันพี่กำลังพี่กำลังพี่กำลัง
เหลือคนเดียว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 
คนเดียว ดูรถดูรถน็อตดูรถรถข้างหน้าเรารถข้างหน้าเรา
หน้าคนวินเนี่ยหน้าคนวินเนี่ย
สวย
สวย
ชุบคุณหนึ่งก่อนคุณหนึ่งคุณหนึ่งไปชุบคุณ
โอ้ยพี่ก่อนพี่ก่อน
เออคนนึงคนนึง
หนึ่งคุณหนึ่ง
ไม่ทัน
พี่
ไม่เป็นไร
พี่จะตีพี่
อ้าวแถวนู้นก็เหมือนกันอ้าวแถวนู้นก็เหมือน
ตัวทางโน้น ดูจะไปก่อน
ผมว่าวันนี้เดี๋ยวไม่ได้เมื่อกี้ เพื่อนเขาเรียกพี่บอล
โอเคครับโอเคครับ
ไป ไป
ไหนพี่วี
คุณน็อตตั้งหลักไหมโอเคตั้งหลักไหมโอเค
พี่
เฮ้ยแล้วมันเนียนมันวิ่งอยู่อย่างนี้ยังไง
เอามีคนอยู่มีคนอยู่
สองสามคน
เออมันยังเหลือเยอะเลยนะเออมันยังเหลือเยอะเลยนะ
สองคน อีกอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
โอ้พี่ยังมีข้าง